สวัสดีครับ วันนี้มีคลิปซ่อมบำรุงในห้องน้ำนั่นคือเปลี่ยนชุดวาล์วน้ำออกชักโครก การเปลี่ยนมีหลายกรณี 1. มันเก่าแล้ว 2. น้ำรั่ว 3. ด้วยเหตุผลอื่นๆ แต่ก่อนรับชมกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วเรามารับชมคลิปกันเลย นี่ครับชักโครก ผมขอเปิดน้ำ เจ้าของบอกว่าน้ำรั่วออกมาจากชักโครก ครับนี่ครับ ปิดน้ำ ผมจะเปิดฝาออกดู ถ้ามันจะรั่วออก ก็ตรงนี้ครับ นี่เรียกว่าลิ้นกบ ผมจะปล่อยน้ำออกให้หมด ใช้ไขควงขันน็อตออก บางรุ่นจะใช้หมุนข้างล่างก็ได้ครับ มีน็อต2ตัว เดี๋ยวผมจะเอาลูกลอยออกก่อนครับ จะได้ไม่เกะกะ นี่ครับออกแล้ว เอาออก2ตัวเลย ผมจะตะแคงโถน้ำนะครับ ถอดตัวส่งน้ำ หมุนออกแล้ว คว่ำโถครับ เราจะถอดตรงนี้ หมุนเกลียวเหลี่ยม นี่ครับ ชุดวาล์วตัวเก่า ถอดออกแล้ว และนี่ชุดวาล์วตัวใหม่ นำใส่ที่เดิม กะระยะลูกลอยด้วย ปิดเกลียวเหลี่ยม ครอบยาง เรามาร้อยสายดึงครับ กะระยะการดึงให้พอดี ใส่น็อต ไขน็อต ต่อสายส่งน้ำ เปิดน้ำครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำรั่วซึมออกมาแล้วนะครับ ใส่ลูกลอยครับ ลองกดน้ำออกครับ เป็นปกติครับ ไม่มีน้ำรั่ว ปิดฝาครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ครับ สุดท้ายท้ายสุด ตามธรรมเนียม รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ ถ้ามีความคิดเห็นหรือติชม อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามานะครับ หรือจะแนะนำก็คอมเมนต์กันเข้ามา ส่วนคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ